หลวงปู่เจี๊ยะ ปราบผีที่ต่างประเทศ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกิดอุทกภัยน้ำท่วมวัดป่าภูริทัตตปฏิปทารามเป็นครั้งที่สอง หลวงปู่เจี๊ยะได้แสดงนิมิตให้ลูกศิษย์ที่ไปภาวนาบนดอยอ่างขางเห็นเกือบทุกคืนว่าลงมากูจะไปสิงคโปร์ พระรูปนั้นเมื่อออกพรรษาก็รีบลงมาจากดอย โทรศัพท์หาโยมที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่ที่กรุงเทพ เขารีบบอกทันทีว่า ครูบารีบลงมาหลวงปู่จะไปสิงคโปร์ เมื่อพระรูปนั้นลงมา ก็เข้าไปกราบเรียนท่านว่า หลวงปู่จะไปสิงคโปร์หรือหลวงปู่ก็ว่า ก็ไปสิไอ้ห่า กูตะโกนเรียกมึงลงมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่เห็นมา ไอ้ห่าไอ้แม่ หลวงปู่ตบท้ายด้วยสำนวนประจำองค์ ที่ท่านปรารภเช่นนี้จะเพราะเหตุอะไร ไม่มีใครอาจสามารถทราบเหตุผลที่แท้จริงได้ เพราะโดยปกติในระยะหลัง หลวงปู่จะไม่ยอมเดินทางไปไหนไกลๆ ท่านมักจะบ่นเจ็บก้นอยู่เสมอ แต่ด้วยอำนาจของความเมตตาแห่งธรรมอันบริสุทธิ์ ที่หลวงปู่มีต่อสัตว์โลก ไม่ว่าจะเป็นใครเชื้อชาติไหนใกล้หรือไกล หากเป็นธรรมที่พอจะสงเคราะห์ให้สัตว์โลกได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วถึงยากลำบากเพียงใดท่านจะอุตส่าห์พยายามไปโปรดเสมอ การที่ท่านเดินทางไปต่างประเทศ ในครั้งนี้จึงต้องมีความพิเศษแห่งธรรมภายในที่ท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเป็นแน่แท้ หลวงปู่เดินทางด้วยสายการบินไทยแต่มีเรื่องที่น่าคิดและขำสำหรับครูบาอาจารย์พระป่าที่ท่านเป็นผู้สละโลกแล้วมายาของโลกกับท่านจึงต่างกันอยู่มาก วันที่ท่านเดินทางไปสนามบินก่อนขึ้นเครื่องที่ตม.จะต้องตรวจก่อน หลวงปู่สะพายย่ามไม่ยอมให้ตม.ตรวจ เพราะท่านไม่เข้าใจระเบียบของโลกสมัยใหม่ ท่านก็พูดว่าไม่ให้ตรวจพระก็บอกว่า ปู่ไม่ตรวจไม่ได้มันผิดกฎหมาย ท่านจึงบอกว่าเหรอกูไม่รู้ เวลาตม.ตรวจข้าวของในย่ามของท่านเทออกมามีมีดหัวขวานที่ยังไม่ได้ใส่ด้ามหลายอันไขควง เจ็ดถึงแปด เล่ม และเครื่องใช้ต่างๆที่เกี่ยวกับเหล็กที่ท่านตีเอง หลวงปู่บอกว่า มึงดูดีๆหน่อยเดี๋ยวมันจะขโมยของกู มึงต้องคอยป้องกันให้กู กูจะไปตีจะเอาไปฝากคนที่นู่น ท่านพูดกับพระลูกศิษย์ที่ไปด้วย เหตุการณ์ในขณะนั้นตลกขบขัน ก็ตอนที่ตม.ตรวจย่ามของหลวงปู่ท่านไม่อยากให้เขาตรวจย่ามท่านแต่มันจำเป็น ย่ามใบนั้นจึงถูกยึกยักยื้อกันไปมาระหว่างหลวงปู่กับเจ้าหน้าที่ตม.ดูแล้วน่าตลกและน่ารักดีเหมือนกัน เมื่อขึ้นเครื่องบินท่านนั่งชั้น Business Class เมื่อท่านนั่งอยู่บนเครื่องบินท่านพูดว่าโอ้ยปวดฉี่โว้ย หลวงปู่บอกลูกศิษย์ ลูกศิษย์จะพาท่านไปห้องน้ำแต่ท่านไม่ยอมไปท่านบอกว่ากูจะฉี่มันตรงนี้แหละ ท่านพูดเสียงดังๆเหมือนอยู่วัด ลูกศิษย์บอกว่าตรงนี้คนเยอะอายเขาครับ เฮ้ยไอชิบหายอายทำไมวะ ท่านพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแสดงเจตนาที่แท้จริง แล้วท่านก็หยิบกระโถนที่นำไปด้วย ฉี่เสียงจ๊อกจ๊อกแอร์โฮสเตสเดินผ่านไปผ่านมาทำยิ้มเพราะเขาไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้ และผู้โดยสารคนอื่นก็มองด้วยอาการแปลกๆ แต่สำหรับหลวงปู่ท่านไม่เห็นใครเป็นคนแปลกหน้าท่านเลยสบายๆ เมื่อท่านปัสสาวะเสร็จสจวตก็เข้ามาและพูดว่า ผมจะนำกระโถนไปเทให้ครับการบินไทยบริการดีมากช่วยเทปัสสาวะ ของท่านให้ด้วยโดยไม่รังเกียจเลย เมื่อเดินทางไปถึงประเทศสิงคโปร์ หม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากร ก็ส่งคุณอดิศักดิ์เป็นกงสุลใหญ่ที่อยู่สิงคโปร์มารับท่านถึงเครื่องบิน หลวงปู่ถามว่าเขาเป็นใครเพราะท่านไม่ทราบ เขาก็เรียนว่าผมชื่ออดิศักดิ์ครับ เป็นเอกอัครราชทูตประจำสิงคโปร์ หม่อมราชวงศ์อดุลกิจให้มารับหลวงปู่ครับ ท่านกงสุลใหญ่ตอบ หลวงปู่ท่านไม่เคยเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างชอบทำอะไรสบายๆ จึงไม่รบกวนกงสุลใหญ่แล้วท่านก็พูดว่า เขาทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้เราผ่านก็พอแล้วเราไม่รบกวนเขา ท่านได้เข้าไปพักบ้านโยมอ และไปเทศนาธรรมที่วัดป่าเลไล ได้อบรมสมาธิภาวนาทุกคืน ญาติโยมนั่งสมาธิครั้งละสองชั่วโมงคนสิงคโปร์พากันแปลกใจ ว่าพระแก่ๆทำไมนั่งไม่ขยับเขยื้อนได้นานขนาดนี้ ขณะที่ท่านพักอยู่บ้านโยมอ๋อนี้ มีวันหนึ่งท่านตื่นขึ้นมาตอนเช้าฝ่าทุกวัน ท่านจะให้สัญญาณกระแอมให้รู้ว่า พระจะเข้าไปทำวัดปฏิบัติต่อองค์ท่าน เช่นเทกระโถนหรือรินน้ำชาถวาย แต่วันนั้นท่านนอนเอาจีวรคลุมศีรษะพระแง้มประตูเปิดแต่ไม่กล้าเข้าไป หลวงปู่ดึงผ้าคลุมลงมาแล้วเรียกพระด้วยเสียงเบาๆ มึงมานี่มึงมานี่ แล้วท่านก็ลุกขึ้นนั่งตัวตรงปุ๊บปับ แล้วพูดออกมาท่าทางมีรสชาติว่า เฮ้ยเมื่อคืนมันชิบหายว่ะ พร้อมกับเอามือตบลงที่หัวเข่าของท่านดังป้าป้าบเหมือนสะใจอะไรสักอย่าง มันชิบหายว่ะ ท่านย้ำหนักแน่น เมื่อคืนเข้าสมาธิจิตสว่างไสวมากโอ้โหไม่ได้เข้าจิตอย่างนี้มานานหลายปีแล้ว คืออย่างนี้นะถ้าใครเข้ามาหาเราอยากอธิษฐานอะไรอธิษฐานไปเลยมันได้แน่นอน ให้เรียกญาติโยมทุกคนมาฟังธรรมในวันนี้เราจะแสดงธรรม หลังจากท่านแสดงธรรมเทศนาจบลง ท่านได้ปรารภว่าวันนี้ใครปรารถนาอะไรให้อธิษฐานเอา ผลปรากฏว่า มีโยมคนหนึ่งอธิษฐานขอถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเขาก็ถูกจริงๆ คนอื่นๆที่อธิษฐานอะไร ก็ได้ตามอธิษฐานนั้นเป็นที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก ในขณะที่พักค้างที่บ้านโยมอ๋อนี้ มีพระมาจากปีนังประเทศมาเลเซีย ชื่อครูบาจำนง มากราบนิมนต์ท่านไปปราบผีมิจฉาทิฏฐิที่เกาะปีนัง ผีดุมาก จะสร้างวัดก็สร้างไม่ได้ เมื่อหลวงปู่ท่านนั่งหลับตาพิจารณาพักหนึ่ง ท่านก็ตอบว่า ไป ไปเลย จากสิงคโปร์นั่งเครื่องบินไปเกาะปีนัง พอเสร็จจากแผ่เมตตาปราบผีที่ปีนัง ท่านก็เดินลงมาเรื่อยๆ ถึงเมืองอีโป ที่จังหวัดอีโป หลวงปู่พักที่สมาคมชาวพุทธ มีหญิงจีนชาวมาเลเซียชื่อยูโปเอง อายุ หกสิบเจ็ด ปี ภาวนามา สิบแปด ปี เกิดปฏิภาคนิมิต เห็นร่างกายของตนเองเป็นอสุภะ หลับตาเมื่อไหร่เห็นร่างกายของตนเอง ในสมาธิภาวนาเปื่อยเน่า ผุพัง บุบสลาย เห็นเป็นกองกระดูกน่าสลดสังเวช และน่าสะพรึงกลัว เธอจึงปรึกษาสามี สามีก็ว่าเธอเป็นบ้า จิตวิปริต เสียสติ เธอจึงเที่ยวเสาะหาครูบาอาจารย์ ทั้งในมาเลเซีย สิงคโปร์ และในที่อื่นๆที่พอจะรู้จัก ก็ให้ภาวนายุบหนอพองหนอ พระธรรมทูตในสมัยนั้นยังไม่มีใครมีความรู้ที่แท้จริง แนะแนวการสอนสมาธิแบบนี้ได้ สอนเพียงแค่ให้ดูลม ยุบหนอ พองหนอ แกก็ตอบพระว่า โห ท่าน จิตฉันมันไม่ยอมยุบหนอพองหนอแล้ว จิตมันไม่ไปกับคำบริกรรมแล้ว หลับตาลงมันก็เป็นของมันเอง เมื่อเธอไม่มีครูอาจารย์ที่พอจะอบรมสั่งสอนได้ จึงหันมาอดอาหารขังตัวเองในห้อง ดูปฏิภาคนิมิตเป็นเวลาเจ็ดวัน ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปฏิภาคนิมิตอันน่าสะพรึงกลัวนั้นได้ จนในที่สุดเมื่อเธอทราบว่าหลวงปู่เจี๊ยะเป็นพระกรรมฐานเดินทางมา จึงดีใจเป็นอย่างยิ่ง รีบเดินทางมากราบและเล่าความแห่งปฏิภาคนิมิตนั้นให้หลวงปู่เจี๊ยะฟัง หลวงปู่จึงสั่งสอนให้เธอนั่งสมาธิกำหนดปฏิภาคนิมิต แล้วท่านก็สอนทันทีว่า ให้กำหนดจิตเข้าที่เก่าที่เคยเห็น แล้วให้กำหนดเตโชกสิณ ตัดและเผาอสุภะนั้นเสีย อย่าให้เหลืออะไรอยู่อีก พอจิตเธอวางอสุภนิมิตเท่านั้นแหละ เกิดรวมใหญ่ขึ้นทันที เมื่อเธอถอนจิตออกจากสมาธิแล้ว ได้ตะโกนร้องไห้โฮโฮ พร้อมทั้งน้ำตาด้วยความปิติยิ่ง อิ่มเอิบใจ กราบแล้วกราบเล่า อุทานพร้อมด้วยตะโกนด้วยเสียงอันดัง ด้วยความตั้งใจว่า ฉันเจออาจารย์แล้ว สิบแปด ปี เพิ่งจะเจออาจารย์ในวันนี้ เมื่อพระอาจารย์จันเรียนคุณวโร ทราบว่าหลวงปู่ไปต่างประเทศ ได้โทรศัพท์จากเมืองไทยไปหาหลวงปู่ ท่านจึงบอกว่า จันเรียนให้มาสิงคโปร์ช่วยกันหน่อย เพราะที่นั่นมีแต่คนภาวนา แต่ไม่มีคนสอน ส่วนเมืองไทยมีแต่คนทำทาน ไม่มีคนภาวนา เราไปช่วยคนภาวนาติดขัดได้คนหนึ่ง มาแค่นี้ก็คุ้มแล้ว หลวงปู่พูดด้วยความเบิกบานใจ หลวงปู่ท่านรักคนภาวนา สาเหตุที่ท่านเดินทางไปสิงคโปร์ เพราะมีคนสิงคโปร์มาถามเรื่องภาวนากับท่านบ่อยๆ บางคนมาถามธรรมะข้อเดียวแล้วบินกลับประเทศก็มี ท่านกล่าวว่า น่าสงสารจริงๆ บินมาถามข้อเดียวแล้วก็กลับ สู้เราไปคนเดียวไม่ดีหรือจะได้ไปช่วยเขาเป็นพันๆหมื่นๆ ทั้งๆที่แสบก้นเจ็บหลัง ท่านก็มาสิงคโปร์ มีญาติโยมหลายคนห้ามปราม ท่านก็ดุเอาว่า ไอ้ฮา งี่เง่า นึกว่าเราไม่มีสติปัญญาหรือไร ท่านได้โปรดญาติโยมที่เมืองอีโป แล้วจึงเดินทางไปที่กัวลาลัมเปอร์ หลังจากกัวลาลัมเปอร์ก็กลับมาที่สิงคโปร์อย่างเดิม พักที่บ้านโยมอ่อต่อ ในขณะที่พักที่สิงคโปร์ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่านำมาพิจารณาและเป็นคติ คือมีโยมอินโดนีเซียมานิมนต์ท่านไปที่เกาะบาตัม อินโดนีเซีย เพราะที่นั่นเขาล่ำลือกันว่าผีดุมาก เฮี้ยนมาก คนงานที่โรงงานล้มป่วยมาก โดยไม่ทราบสาเหตุของโรคที่เป็น เจ้าของโรงงานไม่รู้จะทำอย่างไรดี เพราะไม่มีใครกล้ามาทำงาน คนงานกลัวหนีหมดเลย หาหมอผีจากที่ต่างๆ ก็เอาไม่อยู่ เฮี้ยนมาก เขาจึงมานิมนต์หลวงปู่ นั่งเรือไฮโดรสปีดจากสิงคโปร์ไปเกาะบาตัม ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที เมื่อถึงที่โรงงานแห่งนั้น หลวงปู่อุทานว่า โอ้โห ผีเยอะชิบหายเลย ท่านจึงให้เขาเอาผ้าขาว ผ้าแดง มาเขียนยัน แล้วก็นำมาห่อก้อนหิน แล้วจึงภาวนาปลุกเสก ในขณะที่ทำพิธีอยู่นั้น หลวงปู่ก็กระซิบบอกพระว่า เฮ้ย อย่าไปบอกใครนะ เดี๋ยวถึงหูอาจารย์มหาบัวเข้า ด่าผมแน่เลย เมื่อปลุกเสกเสร็จ ท่านขึ้นนั่งรถเข็น ให้พระเข็นไปตามทิศทางที่ท่านสั่ง ท่านกำหนดสมาธิแล้วบอกทิศทาง ให้พระเขวี้ยงก้อนหิน ไล่ผีตามที่ท่านสั่ง เดี๋ยวก็ทางซ้าย เดี๋ยวก็ทางขวา เสียงเขวี้ยงดังปังปังปัง บางทีพระเขวี้ยงไม่ถูกตามจุดที่ท่านสั่ง ท่านก็บอกว่า นั่นมันหนีไปทางนั้นแล้ว เข็นเข็นตามมันไป พระรูปนั้นเล่าว่า เหมือนในหนังโปเยโปโลเยยังไงอย่างนั้นเลย เมื่อพระทำไม่ทันใจท่าน ท่านพยายามลุกขึ้นทำเอง เท้าของท่านสวมใส่รองเท้าไม่ได้ ท่านเอาเชือกมัดรองเท้าให้ติดกับเท้า แล้วพันๆหลายๆรอบ เดินเป๋หน้าเป๋หลัง จนเจียนจะล้ม มาจับกูหน่อยสิ ไอ้ห่า กูจะล้มอยู่แล้ว ท่านตวาดเสียงดัง ไอ้ผีพวกนี้มันหนีไว ชักช้าไม่ได้ เราต้องเร็ว เมื่อเสร็จพิธี ท่านก็พักอยู่ที่นั่นสองวัน จึงเดินทางกลับมาสิงคโปร์ มาพักที่วัดป่าเลไล คืนที่พักวัดป่าเลไลนั้น ท่านกล่าวว่า โอ้โห ผีใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม ดำปิ๊ดเลย จะมาทับท่าน เกิดมาในชีวิต ผมเจอผีดุสองครั้ง ครั้งแรกที่วัดเขาแก้ว ครั้งนี้ผีดุ แม่งมันใหญ่ชิบหายเลยจะมาทับ โอ้โห อย่างใหญ่ เมื่อคืนป่าไปเรียบร้อย ส่งไปเกิดแล้ว สบาย เมื่อท่านพูดจบก็หัวเราะยิ้มยิ้ม